พี่รุธอีกครั้งนะครับผม
เย้ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับผม
ได้เลยนะครับอ่ะขอยกเวทีนี้นะครับให้กับกันนภัทรครับผม
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะ ค่อยทำอะไรคล่องตัวขึ้นมาหน่อย จ๋า พี่กัน ครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับผมวันนี้ก็ดีใจมากๆที่มีโอกาสมา พบปะกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมชาวอุบลน่ารักมากๆไหนวันนี้มีใครที่ เมื่อกี้พี่รุธถามไปแล้วเนาะมีใครมาจากกรุงเทพบ้าง ตามมาแฟนคลับพี่รุธโอ้หลายสิบ หลายสิบล้านปี หลายสิบคนหลายสิบคนผมพูดเล่นรัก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 นะครับผมหลายสิบคนนะครับแฟนคลับกันอีกหลายร้อยเลย หนักหนักเลยนะครับผม แล้วก็เด็กๆด้วยนะ การพูดต้องมีต้องมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าต้องมีเวลาคุยกับคนเนี่ยมันต้องคุยเป็นเป็นแบบ เป็นคนๆไปอย่างแฟนคลับที่แบบว่าโตๆแล้วก็ <laughs> ว่าไงจ๊ะ ครับ นะครับผมก็วันนี้ดีใจมากที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับ P แอนด์ จี อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ มีความสุขมากนะครับที่ได้มาร่วมงานกับพี่นุ่นเป็นครั้งแรกนะครับตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วก็พี่รุธด้วยน้องอ้นด้วยนะครับผมเอาล่ะวันนี้ร้องเพลงเลยดีกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ผมเชื่อว่าทุกคนจะร้องตามกันได้เป็นเพลงของกันเอง เพลงนี้เท่มากๆครึ่งใจไปเลย แม้ว่าเขาจะทิ้งเธอไปหัวใจเธอมีแต่เขา รู้ว่ามันต้องใช้เวลาให้เธอลืม เรื่องเก่า ก็ไม่ได้เร่งรัดอะไรฉันรอเธอได้เสมอ เธอก็รู้ว่าฉันรักเธอและรอให้เรารักกัน ลืมไม่ได้จะจำไว้ก็ได้ให้ใจเธอสบายก็พอ ลืมไม่ได้ก็ไม่อยากขอ ที่จะขอก็มีเรื่องเดียวว่าไงอยากขอ เยี่ยมมากเก็บเขาไว้ครึ่งใจ คนที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่องไปสาวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจให้เธอ มา ฉันก็หวังลึกๆในใจว่าเธอจะเก็บไปคิด คงไม่เป็นแค่ฝันลอยลมสักวันหนึ่งว่า วันเวลาก็หมุนเวียนไปไม่นานก็วันพรุ่งนี้ อาจจะมีอะไรที่ดีที่รอให้เธอได้เจอ ลืมไม่ได้จะจำไว้ก็ได้ให้ใจเธอสบายก็พอ ลืมไม่ได้ก็ไม่อยากขอที่จะขอก็มีเรื่องเดียวก็อยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอเราตรงไหนกับฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่องไปสาหัวใจ ก็เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอตามเต็มใจให้เธอ ขอเสียงคนรักกันหน่อยได้ไหมครับผม โอ้โห มีอย่างนี้เต้นเลย ต้องเต้นสู้น้องๆหน่อยสู้เขาไม่ได้ ท่อนสุดท้ายมาช่วยกันร้องหน่อยครับผม อยากขอแค่ ไพเราะมากเก็บเขา ครึ่งที่เป็นความจำ yeah ก็เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่องไปสาหัวใจ ก็เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจอยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอเราทำไมกับฉันเก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่องไปสามหัวใจ ก็เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไปพร้อมกันขอเติมเต็มใจ For you yeah. ขอบคุณครับผมขอบคุณมากฮะส่งเสียงปรบมือที่เบามากๆนะครับผม